เหตุเกิดกลางเมืองสุขุมวิทสามสิบเก้านะซอยทองหล่อนะคุณผู้ชม
เออ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยปรากฏว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นรถเก๋งเนี่ยแซงอยากจะแซงแต่มันไม่มีที่แซง
อืม ค่ะ
ไปไล่กวาดรถชาวบงชาวบ้านเขารวมทั้งหมดห้าคัน
โอ้โฮ
มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าข้อเท้าเอ็นข้อเท้าฉีกขาด
โอ้
โอ้ภาพนี้แบบหวาดเสียวมากคุณผู้ชมไปดูนะ
ยังไงอะน้องแอนค่ะ
อ่านี่พี่เดี๋ยวดูนะคุณผู้ชมดูนะ
เออ
รถมันกำลังจะมาอยู่ๆก็มาพี่จุ๋มนั่นฟาด
อา ว้าย ตายแล้ว
นี่
โอ้ ตาย ๆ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  น้องแอนจ๋า
ทั้งรถเก๋งมอเตอร์ไซค์นี่น่าจะกำลังไปส่งอาหารพี่จุ๋มเพราะเห็นข้าวของกระจัดกระจายส่วนคนเนี่ยคนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่กับแท็กซี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนก็กำลังทำตัวไม่ถูกว่ายังไงนี่พี่มอเตอร์ไซค์ก็วิ่งไปช่วยกัน
อืม ค่ะ โอ้ เดี๋ยว ๆ ๆเป็นไรไหม? เออ โอ้วิ่งเออ ๆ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 
อ่าไอ้ที่อยู่ข้างหน้ารถเก๋งดำนี่คือกับข้าวนะ
เป็นอะไรไหม เป็นอะไรไหมเออ
ส่วนคันนี้มาจากไหน
เออ
อยู่ๆก็มาแบบนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมอ่ะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวานนี้นะคะตำรวจสน.ทองหล่อรับแจ้งเหตุรถยนต์เสียหลักเฉี่ยวชนรถคันอื่นอีกหลายคันค่ะตรงนี้เขาเรียกกันว่าสามแยกฟูจิพบรถยนต์ยี่ห้อมาสด้านะรุ่น ซี เอ็กซ์ สามสิบ สีแดงที่นอนตะแคงเมื่อกี้นะกลางถนนมีนายภูสนอายุสามสิบปีเป็นคนขับตอนแรกเนี่ยชาวโซเชียลบอกว่าไม่ใช่คนไทย
อืม ค่ะ
อ่ะแต่ข่าวออกมาแล้วเป็นคนไทยนะใกล้กันเนี่ยพบกับรถมอเตอร์ไซค์ Honda ซี พี เอ็กซ์ สีแดงสภาพเนี่ยถูกชนพังเสียหายครึ่งคันส่วนคนขับบาดเจ็บสาหัสทราบชื่อต่อมาว่าพี่ไรเดอร์เนี่ยชื่อวันดีนะคะเป็นผู้ชาย
อืม
มีบาดแผลข้อเท้าฉีกขาดเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬาแล้วมันไม่ได้มีคันเดียวเพราะมันแซงมาแล้วก็เพื่อนๆที่ร่วมถนนมาอีกหลายคันอะนะรถชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเสียหายมาอีกสี่คันแท็กซี่อีกสองตรวจสอบที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็รีบระบายรถเพราะว่าตรงนั้นทองหล่อ
ค่ะ อืมค่ะ
แถวสุขุมวิทเนี่ยรถมันติดนะทางพันตำรวจเอกพันษาอมราพิทักษ์ผู้กำกับสน.ทองหล่อก็บอกว่าจากการสอบสวนคนขับมาสด้าแดงเนี่ยเขาบอกว่าขณะขับขี่มาถึงจุดเกิดเหตุรีบขับแซงรถคันหน้าแต่แซงไม่พ้นแต่ว่าตอนแรกจะเหยียบเบรกแล้วนะแต่เหยียบผิดไปเหยียบคันเร่งเลยไปชนกับมอเตอร์ไซค์ของผู้บาดเจ็บก่อนที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยจะไปอัดกับแท็กซี่คันนี้ค่ะจนมาสด้าเองก็ตะแคงพลิกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะนะเบื้องต้นก็นำตัวภูสนไปที่สน.ทองหล่อละตรวจวัดแอลกอฮอล์นะคะแต่ไม่พบแอลกอฮอล์นะพนักงานสืบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหาขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
อืม อาเออ
แล้วพาไปตรวจเลือดไหมอ่ะ
นั่นน่ะสิคะ
ไม่ไม่เมาแล้วเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม
เหยียบคันเร่งผิดจริงไหมโอ้ดูของ
เนาะต้องตรวจเช็กให้ละเอียด แล้วไม่งั้นเดี๋ยว
โอ้
โอ้โฮ นี่แบบ
แล้วถนนมันอันนี้
มันเสียหายเนาะ
มันกี่เลนอันนี้มันมันสองเลนใช่ไหมมันสองเลนส่วนหรือว่าจริงๆมันไปสี่เลนได้อ่ะ
อุบัติเหตุแบบเออ เออ
เออเนี่ยอ่ะดูพี่จุ๋มมันมันมันสามเลนป่ะมันกี่เลน
เนี่ย พี่ว่าสามเลนเลยจ้ะเนี่ยมีเลนกลางเลนสองเลนสามนะน่าจะเลนโอ้ยมายังไงเนี่ยแซงขึ้นมาเนี่ยโอ
เออ เนี่ย เอ้อ
เอาเรื่องของใช้รถใช้ถนนก็ต้องระมัดระวังนะคะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ